สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอารยาจันโสดา เลขที่ 36 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายให้สืบค้นหาคำไทยที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอ่องน้อยคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งร้านอ่องน้อยคอฟฟี่นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ขนาดเล็กค่ะคำว่าคาเฟ่นะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ ฟุตบาท ฟุตบาทเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ คำว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ ตู้ ตู้เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีน โต๊ะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีน และเก้าอี้ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนค่ะ นมสดสตรอเบอรี่ คำว่านม เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลี และสตรอเบอรี่ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ ชาเขียว คำว่าชา เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีน และในชาเขียวจะมีคาเฟอีนอยู่ด้วยนะคะ คำว่าคาเฟอีน เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ เมนู เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ และในเมนูนะคะ มีเมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะ คำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนค่ะ และซุกี้ ซุกี้เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ ขนมเปี๊ยะ คำว่าขนมมาจากขนอม ซึ่งเป็นคำยืมมาจากภาษาเขมรค่ะ และคำว่าเปี๊ยะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนค่ะ และนี่ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนะคะ แต่เป็นขนมเปี๊ยะ